สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการ rungch ครับผม หลังจากที่ช่วงนี้เป็นช่วงที่รอภารกิจใหม่ครับผมของเจ้าสกอร์เปียนเนาะรับสกอร์เปียนฟรีก็คือภารกิจที่จะมาทำภารกิจแบบ E ฮะ quest สุดท้ายครับผมจะมาตอน 4 โมงเย็นนะครับผมเพราะฉะนั้น เราก็จะมา รีวิวหุ่นรอนครับผมก็คือหลังจากที่น้องๆเนี่ยเข้ามาชม stream เข้ามาชมแล้วก็ดูคลิปต่างๆครับเขาก็ขอมาครับว่าให้ผมรีวิวเจ้าหุ่นตรงนี้หน่อยก็คือเจ้า Mercury นะฮะ Mercury นั้นผมเคยทำรีวิวเอาไว้แล้วมั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะครับครั้งหนึ่งนะแต่ก็นานมาแล้วฮะ ครั้งนี้ครับ เราจะมารีวิวเจ้า Mercury แบบเต็มรูปแบบฮะกันไปเลยนะครับผมว่าปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมก่อนอื่นเรามาดูความสามารถของเจ้า Mercury กันก่อนฮะ Mercury ของผมนั้นตอนนี้แค่เลเวล8เท่านั้นครับก็ ไม่ได้อัพเลยนะเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้อัพนะไปดูความสามารถนะ ความสามารถของเจ้า Mercury นั้นอย่างที่รู้ๆกันอยู่ครับจะกระโดดขึ้นไปแล้วทำการพลางตัวนะ ขาลงเนี่ยลงสู่พื้นปุ๊บจะสร้างความเสียหายเป็นบริเวณรอบครับคือเหมือนระเบิดตัวของเชลนั่นแหละลงพื้นปุ๊บระเบิดบุ้มเป็นวงกว้างฮะสร้างความเสียหายโดยรอบนะ แล้วก็ยังพลางตัวต่ออีก5วินาทีฮะ ก็บอกได้เลยว่าเป็นความสามารถที่ดีฮะแต่ cooldown นั้นนานไปนิดนึงครับ18วินาทีนะเลือดอยู่ที่ 118,000 นะฮะความเร็วอยู่ที่47กิโลเมตร ต่อชั่วโมงฮะ47ไมล์ต่อชั่วโมงนะ นี่ครับวันนี้ฮะ Mercury ของผมนั้น ติดปืนไฟระเบิดฮะ เป็นปืนขนาดใหญ่เลเวล8นะครับผมก็มีดีแค่นี้ฮะ แล้วปืนขนาดเล็กเลเวล4ครับ1กระบอกนะมีไม่ครบด้วยนะอีกอันหนึงก็เป็นเลเวล7นะฮะเป็นพินครับเลเวล7นะ อีก1กระบอกฮะ เราจะมาพูดถึงอาวุธที่ Mercury ติดได้นะครับผม Mercury นั้นสามารถเล่นได้ทั้งระยะใกล้ระยะไกลนะครับผมแต่ปัจจุบันนี้ครับถ้าเล่นระยะใกล้เนี่ยน่าจะเสร็จเจ้าแมงป่องซะมากกว่านะครับผมก็เลยเล่นเป็นระยะกลางถึงระยะไกลนะทุกคน แล้วก็ส่วน ชุดสีเนี่ยก็มีไม่เยอะนะสำหรับเจ้า Mercury นี่มีไม่เยอะฮะแบบนี้ครับ นะ อันนี้ผมไม่มีนะครับผมก็ติดเท่าที่มีครับก็คือตัวนี้ฮะ นะครับน้องๆถามมาว่าปัจจุบันนี้ยังเล่นได้ไหม เล่นได้นะฮะแต่ต้องอยู่ระยะไกลแล้วต้องระมัดระวังครับเนื่องจาก Mercury เนี่ย บอกได้เลยว่ามันบางฮะ แล้วมันก็ อย่างที่บอก คือความสามารถมัน cooldown แบบนานด้วยแล้วก็ปัจจุบันนี้มีหุ่นที่สามารถจัดการ หุ่นลักษณะนี้ได้เยอะฮะ นะครับมันแพ้ทางหุ่นตัวอื่นเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเฟฟเนียอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นพวกหุ่นใหม่ๆนะครับมันแพ้ทางฮะแค่เจอเชลเบียดเนี่ยมันก็ลำบากแล้วนะครับปัจจุบันนี้ก็เลยไม่ค่อยมีคนนำมาเล่นนะสมัยก่อนเนี่ยดังมากๆนะทุกคนบอกได้เลยว่าดังมากๆครับ damage รุนแรงฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะ ID 2ของผมเนี้ยหุ่นยังไม่ครบนะครับบอกได้เลยฮะ ดูครับเลเวล7นะ ปืนก็ไม่ครบนะครับ เลเวล8ครับ ประสบปัญหาครับโมดูลก็ยังไม่ครบนะโมดูลธรรมดาหมดเลยนะครับ ก็คือช่วงนี้มีกิจกรรมบ่อยครับทำให้ ID เนี้ยผมแทบจะไม่ค่อยได้เล่นนะฮะมันก็เลยไม่พัฒนาเลยนะครับผมแต่วันนี้ฮะผมจะลองไปเล่นให้ดูครับ แพ้ชนะนี่ไม่ซีเรียสฮะจะนำ Mercury ไปเล่นให้ดูครับว่ามันยังเล่นได้ไหมนะไปชมกันเลยฮะ ใส่ buff เหมือนเดิมครับผมฮะ เพิ่มทุกอย่างนะเพื่อให้ Mercury มันแข็งแกร่งครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยฮะดูซิว่าจับคู่นานไหมถ้าจับคู่นานเกินไปเราก็จะตัดฮะ ก็เป็นนานๆทีครับจะมารีวิวหุ่นสักทีนะ สำหรับหุ่นดีๆหุ่นที่เคยดังครับเดี๋ยวผมจะตั้งคลิปไว้แบบนี้เลยนะ หุ่นเคยดังครับผมหุ่นที่เคยดีและดังในอดีตครับ ปัจจุบันนี้ไม่เห็นแล้วนะ นี่ครับ ไปฮะลงเป็นตัวแรกเลยนะครับผมดูซิว่าจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆนะครับ ความสามารถนะครับแบบนี้ฮะเดี๋ยวผมจะลองโดดให้ดูนะครับผมเริ่มต้นนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะไม่ได้โดดนะโดดแบบนี้ฮะ โดดขึ้นสู่อากาศแบบนี้ครับมันจะพรางตัวนะ แล้วพอลงสู่พื้นปุ๊บ มันจะระเบิดแบบนี้ฮะเป็นวงครับ แล้วก็พรางตัวอีก5 วินาทีฮะ นี่ครับ cooldown 18ครับนานมากๆนะ นานจัดฮะ มันเหมาะสำหรับในการเล่นที่แคบๆฮะมีที่หลบซ่อนหน่อยนะครับผมที่กว้างๆโดนยิงตายแน่นอนครับ นี่ครับ แต่ถ้ามีปืนดีอัปเกรดดีๆครับมันเล่นได้ครับแบบนี้ครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะโดดไปเลยครับแบบนี้ครับเดี๋ยวดูครับทำ damage เท่าไหร่นะ วืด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  บึ้มครับนี่ครับ ทำ damage ได้ครับ นี่ครับนี่ฮะ บอกได้เลยว่ายังทำ damage ได้อยู่นะครับผม นะถ้าเลือดน้อยๆนี่อุ้ยโดนยิงครับ พางครับต้องสู้ครับ เลือดน้อยๆนี่เราสู้ได้นะครับแต่ต้องระมัดระวังในการเล่นครับบอกได้เลยฮะ skill ค่อนข้างนานฮะ นี่ครับ ตรงนี้400ครับ เดี๋ยวดูนะครับตรงนี้ว่าจะเหลือเท่าไหร่นะทุกคนโดดฮะ โอ้โหเขาเดินหนีครับ เขาเดินหนีครับทุกคนครับ หลบครับหลบครับ นี่ฮะ มันจะพรางตัวต่อครับมันดีตรงที่มันพรางตัวต่อนะไม่งั้นตายครับออกฮอกบินนี่แล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช้โล่งเอเลสครับช่วยเหลือครับโอเคฮะ นี่ครับโดดไปฮะ กลัวตายที่ไหนครับโดดใกล้จังเลยครับถึงไหมถึงไหมถึงฮะบึ้มนี่ครับลดลงมานิดเดียวเองฮะ เนื่องจากไม่แรงครับ Revenant ครับ นี่ครับ Revenant ยิงเราไม่ได้ครับเพราะมองไม่เห็นนะทุกคน นี่ครับ เฮ้ยมันก็เล่นสนุกนะ แต่บอกไว้ก่อนครับลีก Expert นะครับ ถึง ID 2ผมจะอ่อนแอนะครับแต่บอกได้เลยว่าเป็นอยู่ลีก Expert นะทุกคน นี่ครับมีเซลล์พลังงานช่วยนะ นี่ครับมันอยู่ลีก Expert นะครับอยู่ลีกสูงไม่หน่อยครับหุ่นไม่พร้อมฮะ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับสำหรับเจ้า Mercury ฮะ นี่ครับ อันนี้เลเวล8กันแล้วนะ damage อาจจะไม่รุนแรงครับ ต้อง up ดีๆฮะถ้าคนชอบตัวนี้นะสายโดดและทำ damage ครับเป็นวงกว้างนะ ตรงนี้ครับหุ่นหลายตัวครับเราจะเข้าไปช่วยเพื่อนนะ ยิงฮะ ถ้าเราจิตปืนระยะไกลตรงนี้เราก็ไม่ค่อยเสี่ยงนะครับทุกคนฮะเห็นไหมฮะ อุ้ยแตกเลยครับผมโอ้โหไม่ทันได้โดดนะทุกคน โอ้โห ไม่ทันได้โดดนะทุกคนไปต่อครับ Mercury ตายไปแล้วก็ตายไปครับเอาตัวที่อยู่นะ นี่ฮะ ทำให้คู่ต่อสู้หลงครับยิงฮะ กลับครับ โอ้โหเราเสียเปรียบอย่างหนักครับยึดจุดสัญญาณฮะ เพื่อนหลบกันหมดเลยครับ แล้วติดครับ นะโดนยันแม่อีกฮะ เพื่อนหลบกันหมดเลยครับผม เราต้องไปยึดจุดฮะ เราสายลุยครับ แบบนี้เลยก็ถือว่าเล่นได้สนุกสนุกไปครับแต่ก็ถามว่าเล่นดีไหมปัจจุบันนี้บอกได้เลยครับถ้าไม่มีปืนที่ดี แต่ถ้าเกิด Mercury นั้นได้ปืนกรดเข้าไปนะครับผมบอกเลยนะฮะ ถ้า Mercury นั้นได้ปืนกรดนะครับ จะทำให้ Mercury นั้นเก่งขึ้นมาเลยนะครับยิงฮะ นี่ครับไม่ได้ kill สักทีฮะ บุกเลยแล้วกันฮะ อยู่ก็แพ้ครับ ทำ damage ดีกว่าฮะ แบบนี้ครับ kill ฮะ เอาดิแมงป่องบุกอะแมงป่องยึดจุดอะไม่มีคนเห็นนะ ยิงครับ ทำ damage ไปครับช่วยเหลือทีมครับ อุ้ยโดนยิงฮะ แตกเลยครับผมแต่เราก็ยึดจุดได้นะทุกคน ถ่ายทันลงมาเลยฮะ ก่อนที่เกมมันจะจบครับ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับเจ้า Mercury ฮะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมถามว่าเล่นเอามาเล่นสนุกสนุกได้ไหมนานๆเล่นทีได้ครับ แต่ถ้าจะเอามาเล่นแบบโอ้โหเอามาฟาร์มเอามาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไหวแล้วครับบอกได้เลยนะฮะ Mercury นั้นไม่ไหวแล้วครับปัจจุบันนี้นะนอกจากคุณจะมี Mercury ที่เลเวลสูงนะฮะ อันนั้นได้ครับ ถ้าเลเวลสูงเลยเต็มที่เลยแล้วก็ได้ครับ นะเพราะ damage มันรุนแรงนะฮะ Mercury นั้นเป็นอีกตัวหนึ่งที่ประมาทไม่ได้นะครับโดดใส่นี่แหมยุบพุ่มภาพเลยนะ ยิงฮะ โดนครับ ไม่สนแล้วครับยิงอย่างเดียวครับยานแม่ทำงานฮะ ยึดหมดทุกจุดแล้วครับผมไม่แน่ครับมีโอกาสชนะนะฮะ ยิงตรงนี้ดีกว่าครับยิงตรงนู้นไม่โดนนะ ยิงตรงนู้นไม่โดนครับยิงชาเลนก้าโดนครับ ยิงชาเลนก้าครับโอ้โหโดนครับ โดนเคลี้ยงหัวด้วยลูกกระสุนครับยิงฮะ ดันแม่ครับทำงานครับบึ้ม ได้ไหม ยิงฮะ ไทยสเลเยอร์ครับ ลำโพงมาครับเจ้าลำโพงตัวนี้ซ่านะครับ แกไม่กลับแตกนะ ไม่กลับแตกนะทุกคนแตกครับ ยึดจุดไว้ครับ ยิงดิฮะ ฟาบเนียก็ฟาบเนียครับโอ้โหโดนยิงแบบนี้ครับโดนยิงฟรีอีสปอร์ตครับ โดนยิงฟรีอีสปอร์ตครับ ระยะ120ฮะ ระเบิดครับ เอาครับมา ยิงครับ ยิงฮะยังไงครับแตกครับยื้อไม่ไหวแล้วครับ ก็คือเราไม่ไหวจริงๆฮะ จุดสัญญาณโดนยึดกลับไปแล้วครับ พยายามเต็มที่แล้วนะ แต่มันไม่สำเร็จครับ ต้องไปยึดคืนครับ เอาโดนยิงครับ นี่ครับด้วยความบางของหุ่นเราครับ หุ่นเราจะบางนิดนึงนะทุกคนอย่างที่บอกเขาไม่ค่อยได้เล่นครับหุ่นไม่พัฒนาครับ หุ่นไร้ซึ่งการพัฒนาฮะยังยื้ออยู่ครับ อุ้ยโดนยานแม่ครับ หายไปเยอะครับ นะยังยื้ออยู่ฮะ ยังไม่แพ้ครับยังอดทนอยู่ครับ แตกครับ โอ้โหท่าทางจะไม่รอดแล้วมั้งงานนี้ครับ ก็เรียกได้ว่าเหลือนิดเดียวครับก็ยังยื้ออยู่นะ เอาครับ เรียบร้อยครับจบลงด้วยความพ่ายแพ้นะ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า Mercury นะเพื่อนๆก็คงจะรับข้อมูลกันอย่างดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเลือกปืน ใส่โมดูลครับ โมดูลก็ใส่ damage เข้าไปครับโมดูลมีใครมีใหม่ๆก็ใช้ได้ นะครับ ได้เป็นที่1นะครับผม kill ไป3ครับยึดจุดไป5นะ ก็เรียกว่าพยายามช่วยเต็มที่แล้วครับผม สำหรับเจ้า Mercury ตัวนี้ฮะ นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีปืนดีๆอยู่แล้วจะนำมันกลับมาใช้เนี่ยสนุกแน่นอนนะอัปเดตสักหน่อยครับให้มันมีความแข็งแกร่งเนาะติดปืนแรงๆเข้าไปครับก็ยังสามารถเล่นได้นะลืมบอกไปว่าเจ้า Mercury นั้นเป็นยันดีนะฮะ ถ้าเกิดคุณได้มาก็เก็บเอาไว้ได้ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบอยากจะขายก็ขายนะแต่ของผมนี่ก็เก็บไว้อย่างเดียวฮะโอเคครับสำหรับการรีวิวเจ้า Mercury ก็มีประมาณนี้นะ โอเคเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับการรีวิว หุ่น ที่อะไรนะ หุ่นที่เคยดังนะครับผมหุ่นที่เคยดังในอดีตนะเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อคลิปและทำเป็น EP ไว้ให้นะ EP นี้ก็เป็น Mercury ครับหุ่นเคยดังในอดีตครับผมโอเค บ๊ายบายครับ